นายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้บริหารกรมชลประทานลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ทุ่งเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกจังหวัดนครปฐมและดูงานการระบายน้ำสถานีสูบน้ำคลองโยงและสถานีสูบน้ำมหาสวัสดิ์ตำบลลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม นายบรรหารกล่าวว่าสถานีสูบน้ำคลองโยงเป็นจุดสำคัญในการระบายน้ำจากทุ่งพระพิมลซึ่งการระบายน้ำเป็นที่น่าพอใจระดับน้ำลดลงเกือบ สี่สิบ เซนติเมตรแล้วเนื่องจากว่าสถานีสูบน้ำแห่งนี้ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวน แปด ตัวโดยศักยภาพของการระบายน้ำทั้งหมดสามารถระบายน้ำได้ถึง สี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งก็คาดว่าอีก สิบ วันระดับน้ำจะลดลงอย่างต่อเนื่องและทุกพื้นที่ฝั่งตะวันตกจะคลี่คลายลงก่อนปีใหม่แต่ว่าก็จะมีเพียงบางจุดเท่านั้นที่ยังมีน้ำท่วมขังเช่นพุทธมณฑลสาย ห้า ที่สูงถึง แปดสิบ เซนติเมตร นายบรรหารก็ได้เสนอแผนในอนาคตสำหรับการบริหารจัดการน้ำในฝั่งตะวันตกโดยให้มีการติดตั้งสถานีสูบน้ำถาวรเพิ่มในคลองมหาสวัสดิ์อีกหนึ่งจุดพร้อมทั้งสร้างเส้นทางลัดแม่น้ำท่าจีนที่คดเคี้ยวเหมือนโครงการคลองลัดโพในแม่น้ำท่าจีนอีกด้วย
อนาคตผมอย่างนี้ฮะอนาคตอย่างเช่นที่มหาสวัสดิ์เนี่ยจะตั้งโรงสูบน้ำอีกชุดหนึ่ง มีทางเดียวตอนนี้ แม่น้ำท่าจีนมันไหลลงสู่ทะเลลำบากยากเพราะมันเป็นงูเลื้อยอย่างนี้ ต้องทำเป็นแบบคลองลัดโพแต่ใช้เวลานาน นั้นวิธีเดียวที่ถ้าน้ำมามากต้องสูบน้ำลงท่าจีนสูบน้ำลงท่าจีน แล้วต้องไล่น้ำท่าจีนลงสู่สากลให้เร็วที่สุดเท่านั้นเองในอนาคต
ซึ่งสอดคล้องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะซึ่งได้เปิดเผยว่าได้มอบหมายให้กรมชลประทานเร่งศึกษาและออกแบบสถานที่ที่จะตั้งสถานีสูบน้ำถาวรรวม สิบสอง เครื่องซึ่งจะช่วยระบายน้ำจากคลองมหาสวัสดิ์ได้ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำท่าจีนระบายออกได้ยากเนื่องจากมีความคดเคี้ยวทำให้การระบายน้ำทำได้ช้าทั้งนี้จะเสนองบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็คาดว่าจะใช้การได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ขณะนี้ปัญหาของเราคือไม่สามารถระบายน้ำ จาก คลองสู่แม่น้ำท่าจีนโดยธรรมชาติได้ครับ
คาดว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะเริ่มดำเนินการก่อสร้าง
ก็ผมผมคิดว่าไม่น้อยกว่า อะไรนะ
ที่จะต้องเริ่มดำเนินการก่อสร้าง
อ๋อนี่ผมคิดว่าต้องไปตั้งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกอ่ะห้าสิบห้านี่ไม่ทันแล้วล่ะนะต้องไปตั้งปีห้าสิบหกแล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างหนึ่งปีให้เสร็จ สถานีสูบน้ำที่จะทำงานได้ก็ก็ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ถึงจะเริ่มเริ่มทำงานได้สถานีนี้